โอ้ สับระเบิดครับว้าวว้าว สับเลย เออ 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 เออพ่วงข้าง <laughs> รถพ่วงตัดหน้าครับ
เออ
โอ้วันนี้สาวแคทจะพาซิ่งไปไหนเนี่ย อ๋อ6 เกียร์พี่
ใช่
อ๋อ 1.9
ใช่1.9
โอ้
1.9อะไร
ว้าวว้าวว้าวโอ้อันตรายมากเลย นี่ครับ ความเร็ว120กว่า103เมื่อกี้น่าจะ104ครับ
เข็มขัดไม่พากันคาดนะคะ
ไม่สับระเบิด
โอ้ยมันไม่ได้ทำท่อมามันไม่มัน
เอากับ
ทำเสียงเอาบอก
ลองดูเส้นเนี่ย มันจะวิ่งได้เท่าไหร่
คันนี้นะ โอ้เยอะ
ไม่6 เกียร์แบบ
สุด
ตัดแบบระเบิดทุกเกียร์
อืม
แล้วตอนไหนจะทำโทษ
ทีแล้ว เดี๋ยว สักพักก่อน ตอนนี้ก็ใจเย็นๆไปก่อน อันนี้ก็ทำหมดหลายบาทแล้วเนาะ
โอ้
ใจเย็น
แค่ หมดเนาะ ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนไหม
ยัง
ลองระเบิดดู เกียร์3ป่ะ
ใช่
ระเบิด4อะสับ4เออ เกียร์5ครับ ดูความเร็ว สับอย่างกับรถแข่งอะ104ครับ <laughs> สบายสบาย
โอ้ยนะ
อุ้ยขับช้าๆเดี๋ยวมันถึงเร็ว ตากแอร์ก่อน อ๋อ
ไม่ก็คลิป
อ๋อ ดูทาง
มีคนกลัวละหนึ่ง
โอ้
เลี้ยวไหนนี่
โหไปอีก
ไกลไหม
เอ้าจำไม่ได้หรอ
เออ ลืม
ไรเลย
โอ้ยสายชาร์จอยู่รถได้บ่อย ลืม
คบกับเสียบอยแล้วเนาะ
ทั้งสายชาร์จทั้ง power bank ยังบ้าบอใครพาครบแล้วเธอ
เออ
นน
เออ
เอ็งพูดอะไรพี่ชายพี่เด็ก
นี่
เออ
พี่ชายไม่ได้
เออพี่ชายพี่ รถใครนี่
ไม่รู้ไปอีก
นี่รถใคร
อ๋อรถโดม โอ้ว้าว เป็นว่ากินข้าว ทักหาผมอยู่หิวข้าวเร็ว
โอ้พี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
ใส่แต่ลมแล้วนี่
โอ้โห
แต่
แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเขาจะ ตื่นตระหนก
เนี่ยเลยนี้ไปมันจะมีความไปอีก
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้เหมือนกัน จำได้แต่ว่าซอยมันจะแบบโดนป่าบังอยู่อะ
อันนี้บอก
ไม่ไปอีก
ใช่ ใช่
ไปอีกเลยไอ้โลเลยไอ้นี้ไปก็เจอแล้วนี่ เลยไอ้เนี่ยไอ้ยางเนี่ยร้านยาง
บ้านหลังนี้บอก ลงยาง
เออนั่นแหละเลยไปก็อยู่ขวามือเลี้ยวขวา
เลยไป
อ๋อเสียงวัดบูธจ้ะ ว่าอยู่เสียงอะไร
ใช่เสียงรอบไม่ใช่เสียงรอบ
รอบไหน
รอบเนี่ย
เอ้ามันไม่เป็นไรมันไม่แน่นนี่
ไม่มันเวลามันขึ้นเลขอ่ะ
อ๋อไม่แรงดันใช่ไหม
เออ บอกผิด
ทำไมมันสั่น
มันก็เป็นอย่างนี้เด้
โอ้
ถ้าซองมันจะเป็นอย่างนี้ เลยไม่อยากออกซอง
โอ้ดังอะไรนะ
กระจก
สาวแคทจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ ขับผ่านเราไปอย่างเร็วเลย โอ้ยสงสารรถ
สงสารอะไรเองเราบอกให้พี่ขับ
กรรม
เองหรือพาพี่ครับ น้องมาขาวเกือบจม
โน เออ
เกือบตกคลอง
ขับแรงครับ
แรงไหม
โคตรแรงเลย
ตอนเองอยู่เออตรงที่พี่ครับเองอยู่ไหม
โอ้ อยู่ก็อยู่ในรถไงก็จอดอยู่
จอด
ดูอยู่นั่นแหละ
ได้ถ่ายไหม
ไม่
ไม่ถ่ายเว้ยถ่ายข้างนอก
คนถ่ายเยอะ
เออ เยอะจริง
อืม
ต้องรีบเอาลงก่อนเขาเลยเนี่ย
อ๋อ
อัพเร็วแบบรัวเลยอ่ะเน็ตอย่างอื่นเล่นไม่ได้เลยอ่ะ ตอบแชทได้อย่างเดียว
ตรงนี้นะ
คือของพี่เนี่ยอัพ YouTube อ่ะจนตอบแชทได้อย่างเดียวเข้าเฟซอ่ะไอ้นั่นหมดเลย
โอ้
ดูอะไรไม่ได้
ถ้าอยากให้ลงเร็วต้องค้างหน้านั้นไว้
ค้างพี่ค้างดิ
เออนั่นแหละค้างไว้
อย่าฝ่าเห็นนะ ใครก็ได้
เขาจำได้อยู่มั้งนี่รถ เขาจำได้แต่สติ๊กเกอร์ข้างหลังแล้ว
เออเขาไม่เห็นหรอกข้างหน้าเขาก็คิดว่ารถคนอื่นไง
นั่นแหละ
แต่เขาไม่มองเขา
เขาไม่เอะใจหรอก
เออไม่เอะหรอกว่ารถคันนี้มันมีกี่คันเว้ย
อืม
รถแบบนี้ งงกันละ ยืนมองไม่ลงในดงอะไรครับ มาทีละ
รถมา
โอ้ยมีแต่สีขาวเลย
เสียฟุก
ยังไม่มีใครรู้ไม่มีใครเอะใจเลย
มาเลยไปเลยไปตอนนี้แหละ เจ๊เจ้า อ้าวไปยังไงล่ะ เขาถอยให้แล้ว จอดหน้ารถพีเอ็กซ์นะไปจอดต่อตูนู่นดีกว่าพี่ นี่จอดหน้าฟอร์จูเนอร์นี่ไม่ต้องจอดตรงนี้หรอก นู่นจอดหน้าฟอร์จูเนอร์สีขาวพี่
โอ้ว่าจะถอยเข้าไปนะ
ไม่จอดนี่จอดหน้าฟอร์จูเนอร์นี่
หลังหรือหน้า
ข้างหน้าจอดหน้าจอดหลังนี่มันอันนี้รถเสียบอย นี่แหละจอดตรงนี้แหละพี่ ถึงแล้วครับ ได้คลิปแล้วนี่
10
ได้ตั้ง10คลิปอ๋อ ทำไรไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เอามาพี่มาไม่ให้เสียเที่ยวหรอกรอบนี้
เดี๋ยว รถที่เรียกมาเสียเที่ยว
ใช่
อีก
ไม่เคยได้ดูกล้องหรอก ไป
สำรวจรถสาวแคทก่อนครับ
สำรวจอะไร ยังไม่ได้มีอะไรเป็น้ของ
โอ ข้างหลังมีแต่โค้งเลยครับ
โอ้ตั้งแต่รอบนั้นแหละของยังไม่ได้เก็บออก
<laughs> เอาแล้วพี่นอนบนรถเหรอ
ไม่นอนบ้าน
เอาแล้วพี่ไม่เอาลงบ้าน ฮะ
พี่ขี้เกียจมาไม่เสื้อผ้าอยู่นู่นก็มีไงพี่ก็เลยเก็บไว้นี่
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ